โดนัทอยากรู้
ครับ
you อะโสดหรือเปล่าเออ อ่า
โสดครับผม
บอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีความรัก
ครับผม
คุณแบงค์คิดว่ายังไงครับ
อือฮึ ผมว่ามันก็คงน่าเบื่ออีกอย่างเราก็คงเรียกว่าไงดีอะความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เราเนาะมันก็คงเปลี่ยนไปเพราะทุกวันนี้เราอยู่ได้ด้วยความรัก
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรักในความเคารพหรือว่ารักในฐานะที่เป็นความกตัญญูก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะรักด้วยการที่ว่าอาเสน่หา
ฮะ ครับ ฮะฮะ ฮะ
แต่ก็ยังยังมีความรักอยู่ให้กันครับทุกคนที่มางานของพรรคก้าวไกลในวันนี้มาฟังปราศัยเนี่ยก็มีให้ความรักกับพรรคก้าวไกลครับแต่อาจจะไม่ได้รักด้วยความเสน่หาแต่เป็นความรักในความเชื่อในอุดมการณ์ความรักในความตรงไปตรงมาของพรรคความรักในตัวผู้สมัครในตัวคุณทิมพิธาแล้วก็ผู้สมัครท่านอื่นของพรรคก้าวไกลด้วย
ครับ ฮะฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับครับที่ผ่านมาเคยมีความรักบ้างไหมครับ
ยังเลยครับ
<laughs> รักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
classify ครับ classify
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณแบงค์
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ